สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาอ่านกราฟง่ายๆแต่ได้ตังค์กันนะ อ่ะ วันนี้นะครับมี เพื่อนๆนะถามเข้ามานะครับ เป็น ข้อความนะเป็นคำถามที่ค่อนข้างดีมากนะเป็นคำถามที่ค่อนข้างดีมากเดี๋ยวผมจะเอามา แบ่งปันละกันนะครับสำหรับคำถามนี้นะก็คือ อ่าเข้าไปดูที่หุ้น โอ อาร์ นะครับคุณแมท วี ไอ พี เนี่ยได้ถามมานะครับว่า ถ้าตัวตัวเนี้ย โอ อาร์ เนี่ย จะ ดี ซี เอ น่าสนใจไหม ถูกป่ะครับอ่า โอ อาร์ เนี่ยหุ้นเป็นขาลงนะ หุ้นเป็นขาลงนะจะ ดี ซี เอ น่าสนใจไหมอ่า มันเป็นคำถามที่ดีนะครับมันเป็นคำถามที่ดีนะ ผมมองว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับเนี่ยก็เลยมาเป็นหัวข้อในการพูดคุยวันนี้นะหุ้นขาลง ควร ดี ซี เอ หรือไม่ นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไง ไม่ใช่คิดว่าสิ ตอนนี้ทำยังไงกันอยู่ ตอนนี้ทำกันยังไงกันอยู่ ซื้อถัวไหม ดี ซี เอ นี่คือ Dollar Cost Average ใช่ไหมซื้อไปเรื่อยๆถูกป่ะ นะครับ ทำกันไหม ทำกันอยู่ไหม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มีแต่ได้ตังค์กับไม่ได้ตังค์นะครับ <laughs> มีแต่ได้ตังค์กับไม่ได้ตังค์นะอ่ะ เดี๋ยวเรา จะเอาตัวนี้มาเป็นหัวข้อในการพูดคุยวันนี้นะ นะครับ อืม สำหรับหุ้นขาลงนะสำหรับหุ้นขาลงอันนี้ความเห็นส่วนตัว นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแชร์นะความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย มีมุมมองยังไงนะสำหรับ ดี ซี เอ หุ้นขาลงนะ พร้อมกับเหตุผลนะ ความเห็นส่วนตัวคือไม่ควรนะครับไม่ควร สำหรับหุ้นขาลงนะ สำหรับหุ้นขาลงไม่ควร ดี ซี เอ นะครับเราควร ดี ซี เอ เนี่ย หุ้น ตอนที่เขาเป็นขาขึ้น เท่านั้น นะ เท่านั้นเลยนะ ขาลงไม่ควร ดี ซี เอ เด็ดขาดนะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ ก่อนอื่น เราต้องตั้งโจทย์อย่างนี้ก่อนว่า เราเข้ามาเทรดหุ้นเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ เพื่อเอาตังค์ถูกปะ เพื่อให้มันได้ตังค์ถูกไหม แล้วคราวนี้เนี่ย เราจะได้ตังค์ได้อย่างไรอ่ะ หุ้นเนี่ย เราจะได้ตังค์ได้อย่างไร อืม ถ้าเราจะได้ตังค์ก็ต่อเมื่อ เราซื้อที่จุดนี้ถูกไหม ซื้อที่ถูกๆเนี่ย ซื้อที่ราคา ต่ำ นะ ไปขาย ที่ราคาสูงถูกไหม ถูกไหม มันก็จะมีเนี่ยส่วนต่าง มันก็จะเป็นกำไรถูกปะ ถูกไหมครับ มันต้องมีส่วนต่าง อันนี้เรา buy ตรงนี้ เรา sell ตรงนี้ เราถึงจะมี profit ถูกไหม นะครับ คราวนี้เนี่ยกลับเข้ามาที่คำถาม ถ้าหุ้นมันเป็นขาลง ขาลงหมายความว่าอะไร กราฟมันมีลักษณะแบบนี้ แบบนี้ถูกไหม อ่ะสมมุติอันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก จุดที่เจ็ด จุดที่แปด จุดที่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ย เปรียบเทียบเดือนเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม นั่นหมายความว่าถ้าคุณ ดี ซี เอ ช่วงที่มันเป็นขาลงแบบเนี้ย อันนี้บวกอันนี้ บวกอันนี้ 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 บวก บวกอันนี้ บวกอันนี้ ราคามันก็จะลงมาเรื่อยๆไง ถูกไหม คำถามคือ แล้วถ้าคุณขายได้กำไรปะ ไม่ได้ ถูกไหม อ่ะ คิดตามนะ ตอนแรกเราซื้อจุดที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีด้วย ให้มันเห็นชัดเจน อ่ะ ซื้อจุดที่หนึ่งปึ้ง ราคาลงมาเรื่อยๆ เรามาซื้อจุดที่สองปุ๊บ อ่ะ ซื้อที่หุ้นเท่ากันนะ อันนี้หนึ่งร้อยหุ้น อันนี้หนึ่งร้อยหุ้น ราคาเฉลี่ยคุณก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ ถูกไหม ราคาเฉลี่ยตรงนี้ แต่ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าคุณขายนะตอนนี้ ขาดทุนไง ถูกไหม ถ้าขายตอนนี้ขาดทุนถูกป่ะ เพราะว่าราคาเฉลี่ยคุณซื้อมาเนี่ย มันก็ มาถัวกันกับตัวเนี้ย ก็ขาดทุนถูกไหม คราวนี้ มันลงต่อ มันลงต่อมาตรงจุดนี้ คุณซื้อเข้าไปอีก ซื้อเข้าไปอีกเท่ากัน ราคาของคุณ ก็จะอยู่แถวๆนี้ ราคาเฉลี่ยของคุณก็จะอยู่แถวๆนี้ถูกไหม แต่ถ้าคุณขาย นี่ไงก็ขาดทุน ถูกไหม มองภาพตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเฉลี่ยขาลงมาเรื่อยๆเนี่ย ราคาเนี่ย ราคาขายเนี่ย ก็จะ น้อยกว่า ราคา เฉลี่ยของคุณถูกไหมเพราะฉะนั้นจากสมการแบบนี้ ขายยังไงก็ขาดทุน ถูกไหมครับ ขายยังไงก็ขาดทุน เราวกกลับมาที่ตรงนี้ เราเข้ามาในตลาดหุ้นเพื่ออะไร เพื่อได้กำไรไง เพื่อให้ได้กำไรนะครับ เห็นไหม พอจะเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า หุ้น ขาลงมันจะได้กำไรไหมล่ะ ไม่มีทาง มีแต่จะขาดทุนถูกไหมครับถ้าคุณไป ดี ซี เอ เห็นภาพนะนึกนึกภาพตามนะ ในทางกลับกัน ถ้าคุณจะ ดี ซี เอ ให้มันได้กำไรมันต้อง ดี ซี เอ ช่วงที่มันเป็นขาขึ้น ปืด ย่อปืดย่อปืดแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด อ่าแปดเก้าแบบนี้นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คุณซื้อตอนที่หนึ่ง ตรงนี้นะ หุ้นขาขึ้นนะ ให้เป็นจุดสีชมพูปึ้งตรงนี้ นะครับ แล้วมันขึ้นไปอีกคุณซื้อที่ราคาเท่ากัน บวกกันหารสองหุ้นคุณจะอยู่ตรงนี้ ถูกไหม แต่ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะ ราคา ปัจจุบันเห็นไหม ราคาเฉลี่ย ราคา เฉลี่ย ถูกไหมอยู่ต่ำกว่า สมการจะเป็นแบบนี้ ราคาถ้าคุณคุณขายนะราคาขาย จะมากกว่า ราคา เฉลี่ยของเราถูกปะ เพราะฉะนั้นเอาราคาขายตั้งลบด้วยราคาเฉลี่ยที่เราซื้อมา ก็กำไรไง เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะมันเป็นขาขึ้นไงเพราะมันเป็นขาขึ้น ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ง่ายๆอ่ะคุณใส่ค่า อี เอ็ม เอ ก็ได้ใส่ค่า moving average ก็ได้ถ้าขาขึ้นเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถูกปะ ขาลงหุ้นมันจะลงไปเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้กำไร ควร ไม่ใช่ควร ต้อง ดี ซี เอ หุ้น ขาขึ้น เท่านั้น เท่านั้นเลย ถูกไหม จุดที่หนึ่งซื้อโอ้ยมันขึ้นไปปืดจะซื้อเพิ่มอ่าซื้อได้ตรงนี้ ใช่ไหมราคาก็บวกกันหารสองก็ย่อลงมา ถ้ามันย่อลงมาปุ๊บเราขายเราก็ยังได้กำไรถูกปะ นะครับ นี่ถ้าเราซื้อขาขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราซื้อขาลงซื้อปึ้งตรงนี้ ราคามันย่อลงมาเราซื้อเพิ่ม นะครับ ซื้อเพิ่ม แต่ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะ ราคาเฉลี่ยอยู่ข้างบน ราคาถ้าเราขายนะตอนนั้น ราคาขายเนี่ยจะน้อยกว่าราคาเฉลี่ย ถูกไหมพอเอาไปลบกันก็ขาดทุน นะครับพอเห็นภาพไหมครับ พอเห็นภาพไหมครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะเป็นเป็นวิธีการนะครับว่าทำไมนะครับ เราไม่ควร DCA ในหุ้นขาลงนะครับ ไม่ควร DCA ในหุ้นขาลงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นตอนไหนนะครับ เราก็จะดูเงินเราลดไปเรื่อยเอาถัวไปก็ลดไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะ มีประโยชน์นะ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เทคนิคดีๆนะ พร้อมกับการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใคร ที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ ก็สามารถ ลงสมัครเรียนได้นะครับ มี สอนวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ นะ ที่โรงแรม Skyview สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ สนใจ รายละเอียด สอบถามที่ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ รับจำนวนจำกัดนะ รับจำนวนจำกัดแล้วคุณจะได้ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ มากกว่านี้ด้วยนะ มากกว่านี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ